มีทุกข์ การมีทุกข์เนี่ยมีเงินมีทองบางทีก็ยังทุกข์ใจ ไอ้ความทุกข์ใจเนี่ยมันแก้ปัญหาไม่ตกหรอก เพราะความคิดนั้นมันไม่หยุดคิด แต่สิ่งที่จะแก้ปัญหาหัวใจให้ตกได้ให้สงบให้สุขได้นั่นคือต้องหยุดใจตัวเองคิดได้ ถ้าคนเราต้องรู้จักปัญหาหัวใจตัวเองหยุดคิดได้สงบใจได้นั่นคือการแก้ปัญหาเหมือนกับหมอที่จะให้คนไข้กินยาได้นั้นต้องรู้สมุฏฐานว่าคนไข้นั้นเป็นโรคอะไร หมอจะต้องตรวจก่อนจะต้อง วัดระบบหัวใจให้ตรวจให้รู้เอ็กซเรย์ให้รู้ก่อนว่าคนไข้เป็นอะไร แต่ถ้าให้ยาส่งไปคนไข้นั้นตายได้ทั้งที่ยาหายกลับตาย หรือกลับเพิ่มหนัก ฉะนั้นสมุฏฐานของใจคนเราก็เหมือนกัน ว่าขณะนี้เราเป็นทุกข์เรื่องอะไร ขณะนี้เราเป็นทุกข์เรื่องปัญหาอะไรที่ในหัวใจเราเป็นทุกข์เรื่องปัญหาครอบครัวหรือ เป็นทุกข์เรื่องเงินเดือนหรือ ปัญหาเป็นทุกข์เรื่องไม่ได้สองขั้นหรือปัญหาเป็นทุกข์เพราะการทำงานไม่เข้ากันหรืออะไรเงี้ยเราก็ปัญหามาอยู่ที่ใคร ปัญหาอยู่ที่สิ่งแวดล้อมหรือปัญหาอยู่ที่ใจเราทำไม่ได้ ในการที่แก้ปัญหาเนี่ยเหมือนกับเราวางยาหมอวางยาคนไข้กินให้ถูก แต่ถ้าพูดกันตามธรรมะพุทธเจ้าแล้วท่านบอกปัญหาอยู่ที่หัวใจ บอกปัญหาไม่ได้อยู่ที่หมอ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ยาปัญหาอยู่ที่คนไข้ จะกินยาหรือเปล่า แต่จะเข้าแล้วสามารถจะบอกหมอหรือเปล่าว่าตัวเองเป็นอะไร ยอมรับให้รักษาหรือเปล่าและจะปฏิบัติตามหมอหรือเปล่า ถ้าทำได้คนไข้นั้นหายเร็ว ทุกข์ของหัวใจคนเราทุกวันนี้ก็ปัญหาอยู่ที่ตรงหัวใจ ไอ้ที่ว่าเขาหลอกเราให้เราเสียใจเขาทำเราให้เจ็บใจคือถ้าเรา มีใจเป็นธรรมเสียแล้วเรารู้เสียก่อนแล้วเนี่ยมันจะไม่มีทุกข์เลย รู้ว่าคนนี้จะหลอกเราคนนี้จะทำให้เราไม่ดีเนี่ยเมื่อเรารู้เสียก่อนแล้วเราจะไม่ทุกข์เพราะเรารู้เสียแล้ว มันขึ้นอยู่กับตัวเราไม่รู้นั่นเองเราจึงต้องเกิด ผิดพลาดในการกระทำลงไปแล้ว จึงมาแก้ที่หลังมันแก้ไม่ได้ ทีนี้ว่ากฎของกรรมเนี่ยความเป็นจริงมันก็เป็นกรรม พูดจะพูดกันแล้วโยมก็อาจจะมองเห็นในโลกปัจจุบันเนี่ย กรรมของโลก กรรมของหมู่สัตว์ กรรมของบุคคล กรรมของส่วนรวม มันมีกรรมกรรมครอบครัวกรรมส่วนตัว กรรมของประเทศชาติบ้านเมือง มันมีกรรมหลายๆอย่าง ถ้ากรรมส่วนบุคคลคือเราทำอะไรแล้วจะให้ผลอย่างนั้น ทำดีเนี่ยชาตินี้จะให้ผลดีใครไม่เห็นเราจะเห็นเอง ทำกรรมชั่ว ใครไม่เห็นเราจะเห็นเอง กรรมของประเทศชาติบ้านเมือง เราไปเบียดเบียนเขาบ้านเมืองเราเนี่ยไปเบียดเบียนบ้านเมืองอื่นผลมัน จะตอบสนองมาบ้านเมืองเราจะเดือดร้อน คือมันจะเป็นกรรมแบบว่าถ้ากรรมมาพันธุญาติพี่น้องของเราปู่ย่าตายายทำไว้ไม่ดี ผลจะสนองตอบมาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะล้มละลายไปหมด เพราะนั้นดีเจ็ดชั่วโคตรชั่วเจ็ดชั่วโคตร ทีนี้กรรมปัจจุบันที่อาตมามองเห็นที่เรามองเห็นใช่ไหม คือเราทำดีอะไรไว้เนี่ยเรารู้แก่ใจว่าเราทำดีแล้วนึกเมื่อไรเราจะดีใจ ทำกรรมไม่ดีเราจะรู้ตัวเองว่าเราทำอะไรแล้วเราลืมไม่ลงมันคอยจะทิ่มแทงใจว่ามันไม่ดี มันว่าตัวเองไม่ดี แค่กรรมไม่ดีมันว่าตัวเราเนี่ยไม่ดี ว่าไม่ดีนะเข้านะเข้าเลยก็ทำแต่สิ่งที่ไม่ดี ไอ้กรรมดีที่เราทำไว้เนี่ยมันจะว่าตัวเองชมตัวเองว่าดีดีดีแล้วมันก็อยากจะทำแต่ดี เอาละเอียดอ่อนเรื่องของกรรมเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องมองด้วยปัญญาต้องมองด้วยตาในคือจิตคือปัญญา กรรมนี่จะมองเห็น จากคนอื่นกระทำหรือมองเห็นจากเรากระทำออกมาเป็นรูปแบบ รูปธรรม แต่ที่จริงถ้าเราใช้ปัญญาเนี่ยรูปในทางนามธรรมเนี่ยเราจะเห็น อย่างเช่นสมมติว่า มีนายตำรวจคนหนึ่ง เป็นยศถึงพันเอก เขาเป็นคนรักลูกรักเมียจริง เขาก็เชื่อว่ากรรมดีทำดีเขาให้ดี เขาก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียซื่อสัตย์ดีเงินเดือนเงินดาว เขาอยู่ในครอบครัวที่เป็นสุขแต่เขาไม่เชื่อกรรมเรื่อง เสพสุรา คือการเสพสุราเขาไม่เชื่อ เขาพอกินแล้วมันก็ให้ความสนุกได้เพลิดเพลินได้แต่ส่วนอื่นเขาดีหมดแต่เขาชอบเสพสุรา เสพสุราไงเขาชอบดื่ม แล้วอาหารการกินเนี่ยเขาเป็นคนทำให้คนอื่นกินทำอร่อยมาก เป็นคนที่ ถ้าใครมาบ้านเขาจะเป็นผู้ปรุงอาหารเอง แล้วทำให้คนอื่นกินเนี่ยเขาชอบเขาอร่อยเขากินตะกับ แล้วเขาต้องกินเหล้าไปด้วย ทุกคนก็ว่าไอ้โรคสุราเนี่ยมันเป็นกรรมนะแก่ตัวแล้วกระเพาะมันจะเสียประสาทมันจะเสียเขาก็ไม่เห็นโทษ แต่เขาใช้ชีวิตด้วยการกินเหล้าจนเป็นติดจนเป็นกระสายยา แต่ก่อนจะกินอาหารก็กินนะเข้านะเข้าก็ พออายุ40กว่าๆนั่นเอง 40 กว่าก็ ส่วนอื่นเขาดีหมดแต่ส่วนเหล้านี่เขาเลิกไม่ได้ หมอเราไปตรวจโรงพยาบาลเป็นโรคกระเพาะ หมอบอกต้องตัดกระเพาะ ตัดกระเพาะออกไปครึ่งหนึ่งโยม ตอนนี้ต้องกินทั้งวันโยม พิการแล้วสิ ต้องกินทั้งวันนึงนี่กิน ต้องกินต้องให้อาหารตัวเองเพราะกระเพาะไม่พอ พอมาบอกอาตมามาบอกว่ามันจะอยู่ได้เลยคนเรามันเสียส่วนไปแล้ว เขาไม่มีความสุขเลยโยม นี่กรรมเห็นเลยใช่ไหมมันยังไม่ให้ผลตอนเป็นหนุ่มๆแต่มันไปให้ผลตอนเมื่อมันกินเข้าไปถึงที่เนี่ยมันกรรมไปให้ผลพอที่สุดเขาเข้าโรงพยาบาล พอเข้าแล้วหมอก็ช่วยได้แล้วเข้าที่สุดสุดท้ายก็นิมนต์อาตมาไปบอกให้ไปช่วยเตือนสติที เขาก็เอาพระจีวรไปถวายสังฆทาน กำลังให้ออกซิเจนอยู่ เข้าไปเขาบอกโยมไม่เป็นไรนะ ทำใจให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง บอกว่าเราเจอข้าศึกหนักแล้วเราไม่มีทางหนีแล้วเราต้องสู้ตายแล้ว ฉะนั้นโยมก็ต้องสู้ตายภาวนาเพราะว่าไม่มีอะไรจะดีเท่ากับพระรัตนตรัย คำพูดของเราเนี่ยมันไม่มีมากแต่รู้สึกเขารับหมดเลย แต่เขาโต้ตอบไม่ได้เลยสายตานั้นบอกว่าเขายอมรับ แต่สิ่งที่เขาห่วงมากที่สุดคือลูกเมีย เขาห่วงมาก ไอ้ภาระอะไรมันก็หมดแล้วเงินไอ้บำนาญก็อาจจะเลี้ยงครอบครัวได้แต่ลูก เมียยังเล็กๆอยู่ แล้วเขาจะต้องมาตายอายุสั้นๆยังไม่ได้เห็นอนาคตของลูกตัวเองเลยว่าจะไปเป็นอะไร จะเรียนจบหรือไม่ ให้จะไปเป็นอะไร ลูกสาวลูกชายก็ยังเล็กอยู่เนี่ยเขาต้องมาจบชีวิตด้วยการ ดื่มสุราฆ่าตัวเองเนี่ย แล้วเขาก็พอรุ่งตอนอาตมากลับมาตอน เที่ยงคืนเขาก็บอกสิ้นไปแล้ว แต่รู้สึกว่าเขามายอมรับเสียเมื่อตอนมันไม่มีทางหนีแล้วอ่ะ นี่เป็นเราพูดกันแล้วจะว่าเป็นกฎของกรรมได้ไหมโยม ใช่ไหม มันก็เป็นกฎของกรรมได้เหมือนกันนะกรรมในชาตินี้เหมือนกันนะ กินสุรามันก็ทำให้เกิดกรรมอันหนึ่งที่เราต้องพลัดพรากจากลูกเมียต้องเจ็บกายต้องหมดอายุสั้นลงเนี่ย เราไม่ต้องไปดูชาติหน้าโยมนรกไม่ต้องไปดูชาติหน้าดูชาตินี้ก็เห็น แล้วแต่มาเห็นหลายๆคนที่เป็นอยู่ลักษณะอย่างนี้ กฎของกรรมไม่ต้องว่าเฮ้ยเป็นมีจริงไม่มีจริงพิสูจน์ไม่ได้มีจริงพิสูจน์ได้โยม แล้วก็มีอีก คนหนึ่ง ไม่เชื่อกฎของกรรม ก็กินเหล้าสองคนสามภรรยา ลูกชายบวช แต่ก็บ้านนอกนะที่เมืองสุพรรณก็ มีเกียนอยู่คู่นะก็ขับเกียนตอนเย็นก็30กินเหล้าทุกวันทุกวันเป็นความสุข ผลที่สุดนี่ พออายุมากขึ้นแล้วล่ะสัก50-60ได้ มันก็เกิดเป็นโรคอันนั้นน่ะ ตับเหลวไม่ใช่ตับแข็งโยม กินเหล้าตับเหลวก็มีนะโยม ตับเหลวนี่ร้ายก็ตับแข็งนะโยมนะ โรคตับเหลว บางคนบอกมึงกินข้าวระวังตบตับแข็งไม่ไอ้นี่เหล้าตับเหลว เสร็จแล้วคนหนึ่งเนี่ยกินเหล้าหมดนาไป20 ไร่โยม กินสนุก ไปกลับบ้านนอนกับเพื่อนก็เอาหมดนา20 ไร่ยังไม่เลิกกินเลยโยม ทุกเมียก็ไม่จะทำไงนะคนเราแต่งงานกันแล้วพูดไม่ออก ยังไงก็ต้องก้มหน้าผู้หญิงก็ต้องรักเดียวใจเดียวทนไปเถอะมีผัวขี้เมาก็ต้องทนเจ้าชู้ก็ต้องทน เขาไม่จะทำยังไงผู้หญิงมันพูดไม่ออกแหละ หมดไป20 ไร่ก็ยังไม่เลิกกิน ยังไงกรรมไหมโยมหมด20 ไร่ยังไม่เห็นกรรมเลยโยม ยังไม่เห็นกฎของกรรมว่ามันหมดตัวไปยังไง แต่แล้วตอนนี้ก็ผลที่